สวัสดีค่ะ วันนี้มาใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะคะ อย่ายึดติดกับสิ่งใด รู้จักปรับเปลี่ยนแก้ไขไปตามสถานการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นนะคะ หัวข้อประมาณนี้ ก็ทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ ถ้าเราได้เรียนรู้กับชีวิตของเราเอง หรือว่าสิ่งที่เราพบเจอแล้วสิ่งที่เราเห็นจากคนรอบข้าง เราก็จะเห็นว่าไม่มีชีวิตใครที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอาชีวิต คู่ ชีวิตของตัวเองที่เป็นไปถึงจะเป็นคนโสดนะคะ หรือว่าหน้าที่การงาน อันนี้ มันเปลี่ยนไปตลอดเวลานะคะ เราบางทีเรายึดมั่นถือมั่นกับมันว่า เออมันเป็นอย่างนี้ก็ดีแล้ว เป็นอย่างนั้นก็ดีแล้ว ไม่อยากให้มันเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นที่เราไม่ชอบ หรือว่าเรารับไม่ได้ แต่ว่า เอ่อชีวิตของมนุษย์เรา ความเป็นไปในชีวิตของมนุษย์เรา เราไม่สามารถที่จะไปกำกับได้ว่า เอ่อ สิ่งนั้นอย่าเปลี่ยน สิ่งนี้อย่าเปลี่ยน เรารับไม่ได้ อะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะในความเป็นจริงอะ ทุกอย่าง เปลี่ยนไปตลอดเวลา เพียงแต่ว่ามันจะมากหรือน้อย หรือมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่เราอาจจะรับได้หรือรับไม่ได้นะคะ อ่า อ่า บางคนมีแฟนที่ อ่า ถูกใจอยู่แล้ว ก็คิดว่าดีอยู่แล้ว อ่า ไม่อยากให้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าพอนานวันเข้าบางที เอ่อ ไม่คนหนึ่งคนใด มันก็ อาจจะไปเจอ สิ่งที่อีกคนหนึ่งเขาคิดว่ามันดีกว่า หรือว่ามัน อ่า ถูกใจกว่า มันก็สามารถที่จะ อ่า ทำให้มีเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ บางคนอยู่ห่างกันก็ อ่า เป็นเหตุให้เกิด อ่า ความเปลี่ยนแปลง ของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็เป็นไปได้นะคะ ด้วยไม่ ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน อืม ระยะทางเป็นเหตุก็มี นะคะ เอ่อ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับหน้าที่การงาน บางคนก็มีหน้าที่การงานที่ดี ก็คิดว่า อ่า มันดีอยู่แล้ว มันโอเคกับชีวิตอยู่แล้ว ไม่อยากให้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แต่ ในสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น เราไม่สามารถที่จะไปแบบว่าควบคุมได้ว่า อ่า สิ่งนั้นอย่าเปลี่ยน สิ่งนี้อย่าเปลี่ยน บางคนอยู่ๆก็ บริษัทปิดตัวบ้าง อยู่ๆบริษัทขาดทุนบ้างในช่วงนี้นะคะ แล้วก็บางคนก็รู้ล่วงหน้า บางคนก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมีผลกระทบกับหน้าที่การงานของตัวเอง เช่น โดนลดเงิน ลดเงินเดือน หรือว่าโดนจ้างออก จ้างให้ออกจากงานอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่ ที่หลายๆคนไม่ได้ตั้งตัว แล้วก็ไม่ได้คิดล่วงหน้านะคะ มันก็ทุก ทุกอย่างอะค่ะ ที่เกิดขึ้นโดยกระทันหัน ไม่ว่าแบบว่าคนรักเปลี่ยนใจ โดนจ้างออกจากงาน หรือว่า เอ่อ เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นกระทันหัน ทั้งตัวเองหรือว่าคนในครอบครัวนะคะ ประมาณอย่างนี้ คือมันเป็นเหตุสุดวิสัยที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา แม้เราจะไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่มันก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้น ที่ศาสนาพุทธบอกไว้ว่าให้ปลดปลงปล่อยวาง อย่ายึดติดกับอะไรในชีวิตทั้งสิ้น เพราะมันไม่แน่นอน อันนี้มันก็เป็นความจริงนะคะว่าชีวิตคนเราเนี่ย ตั้งแต่เกิดจนตาย มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ อืม บางคนก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นพอใจขึ้น อันนั้นก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าการเปลี่ยนแปลงอันนั้นน่ะมันแย่ไปจากเดิมที่เป็น หรือมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เจ้าตัวไม่พอใจ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดปัญหากับชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักควบคุมสติอารมณ์ของเราเองให้ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็หาทางที่จะรับมือกับมัน แล้วก็แก้ไขไปตามสถานการณ์จริงที่มันเป็น แต่สิ่งที่ต้องทำมากที่สุดก็คือการทำใจยอมรับ ถ้าคนไหนทำใจยอมรับไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นปัญหาใหญ่ เป็นทุกข์หนักของชีวิต แต่ถ้าคนไหนรู้จักที่จะปลดปลงปล่อยวางเป็น แล้วก็ทำใจรับสภาพที่เกิดขึ้นให้ได้ แล้วก็รู้จักที่จะแก้ไขชีวิตตัวเอง แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ คนคนนั้นก็จะรอดพ้นจากเรื่องที่มันทำให้ทุกข์ใจ แล้วก็หนักใจไปได้นะคะ เพราะว่าเมื่อคนเราตั้งสติได้เนี่ย แล้วก็หาช่องทางอื่น หรือหาวิธีอื่นที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นได้ แล้วก็ มีอนาคตที่ดีขึ้นได้ สิ่งเหล่านั้นที่ความรู้สึกไม่ดีเหล่านั้น หรือว่าสถานการณ์ที่ไม่ดีที่เรากำลังเผชิญ มันก็จะผ่านไปได้เองนะคะ แล้วมันก็จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรามีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น จากเรื่องที่เราเจอแล้วก็พบ ในความเปลี่ยนแปลงที่มันแย่ลงนะคะ เราสามารถทำชีวิตเราให้ดีขึ้นได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ แต่ว่าเราต้องรู้จักที่จะทำจิตใจของเราให้เข้มแข็งก่อน พร้อมที่จะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงนั้นๆ เราจึงจะสามารถที่จะข้ามผ่านมันไปได้นะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ